ความสำเร็จกว่า3 ทศวรรษ แห่งการเสริมสร้างคุณธรรมนำพลังสามัคคีเพื่อเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีของข้าราชการไทย สมาคมข้าราชการพลเรือนแห่งประเทศไทย คือองค์กรกลางที่อยู่เคียงข้างข้าราชการไทยจากอดีตจวบจนปัจจุบัน สมาคมข้าราชการพลเรือนแห่งประเทศไทย จัดตั้งขึ้นจากการรวมตัวของข้าราชการกลุ่มหนึ่งที่มีความคิดเห็นตรงกันในการที่จะก่อตั้งสมาคม ซึ่งมีหน้าที่พิทักษ์ปกป้องช่วยเหลือส่งเสริมและสนับสนุน ให้ข้าราชการไทยทุกคนได้รับความเป็นธรรมในการปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้อง จนในที่สุดก็สามารถจดทะเบียนก่อตั้งสมาคมเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2517 ได้เป็นผลสำเร็จ แรกเริ่มที่มีการจัดตั้งสมาคมมีสมาชิกจำนวน 465 คน และเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2517 ได้มีการประชุมสามัญประจำปีของสมาคมขึ้น โดยมีการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารของสมาคมจำนวน 14 คน มีนายประยูร เถลิงศรีได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกสมาคมคนแรก จากนั้นก็มีนายกสมาคมขึ้นดำรงตำแหน่งตามวาระอีก10 ท่าน และในปีพุทธศักราช 2554 จนถึงปัจจุบัน นับเป็นก้าวสำคัญอีกก้าวหนึ่ง ของสมาคมข้าราชการพลเรือนแห่งประเทศไทย ภายใต้การนำของนายวิบูลย์ทัศน์ สุทันธนกิจ อุปนายกรักษาการนายกสมาคมข้าราชการพลเรือนแห่งประเทศไทยคนปัจจุบัน การดำเนินงานในช่วงนี้มีพัฒนาการในการส่งเสริมบทบาทของสถาบันข้าราชการไทยโดยรวม ได้จัดให้มีกิจกรรมและโครงการสำคัญสำคัญหลายโครงการที่เป็นรูปธรรมรวมกับคณะกรรมการและผู้บริหารสมาคม อาทิ โครงการอบรมหลักสูตรยุทธศาสตร์เสริมสร้างการทำงานให้มีประสิทธิภาพ ที่จัดร่วมกับมหาวิทยาลัยต่างๆในภูมิภาค การจัดสัมมนาเรื่องมาตรฐานการกำหนดค่าใช้จ่ายและสิทธิประโยชน์ในการรักษาพยาบาลของข้าราชการ โครงการอบรมหลักสูตรการพัฒนากระบวนการดำเนินคดีปกครองของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ร่วมกับสำนักงานอัยการสูงสุด เพื่อเสริมสร้างศักยภาพของเจ้าหน้าที่ของรัฐในการดำเนินคดีปกครอง นอกจากนี้ยังมีโครงการส่งเสริมยกย่องข้าราชการที่ดีเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับข้าราชการได้แก่ โครงการประกาศเกียรติคุณผู้บริหารราชการพลเรือนดีเด่น
สมาคมข้าราชการพลเรือนแห่งประเทศไทย จะเป็นแกนกลาง สำหรับสมาชิก ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความคิดเห็น และประสบการณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ เพื่อเสริมสร้างทักษะความเป็นมืออาชีพ พร้อมทั้ง จะเข้าร่วมแก้ไขปัญหาของข้าราชการพลเรือนและดำรงไว้ซึ่งความเป็นธรรมในการปฏิบัติหน้าที่ราชการของข้าราชการพลเรือนทั้งมวล
ด้วยบุคลากรที่เปี่ยมความสามารถและกำลังสนับสนุนจากคณะผู้บริหาร แปรเป็นพลังขับเคลื่อน ให้สมาคมข้าราชการพลเรือนแห่งประเทศไทย พัฒนาเดินหน้าอย่างก้าวไกลภายใต้วิสัยทัศน์เสริมสร้างคุณธรรมนำพลังสามัคคีเพื่อเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีของข้าราชการไทย นับจากนี้และต่อไปในภายภาคหน้า สมาคมข้าราชการพลเรือนแห่งประเทศไทยจะสร้างสรรค์งานและผลงานที่ดีเพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีของข้าราชการไทย สมาคมข้าราชการพลเรือนแห่งประเทศไทย